นี่คือการ
น้ำไปนี่น้ำบีบอกชั่วโบเห็น นี่คือการแข่งรถ
ครับสองคันนี้
แข่งเลยแข่งเลย
แต่พ่อแข่งจอด เอ้ยเราต้องจอด ฮะ เอาถ่ายคลิปนะ ทดสอบ ไป โอ้ ไปแล้ว ชาลีออนนะชาลีออนเราต้องทำอะไรมีไหม เราจอดนี้กันนะคะ ชิปปี้กะครับชิปปี้ ครับต้องสัมภาษณ์ชิปปี้หน่อยไม่แพ้แล้วครับเนี่ย โอ้ไม่แพ้แล้วครับเขามาทางนี้ครับ
ปี โอ้โหแพ้แล้วครับ
แน่นอนนะเนี่ย
เสียงนั้นกระจัง
ถ่ายบ้านแล้วหน่อยถ่ายบ้านมามามา
มาเรามาเราบ้านกูนะบ้านกูนะ บ้านกูนะเนี่ยแล้วบ้านกูนะบ้านกู
กูอยู่นี่มา
อ่า
ใครใคร
แต่ไอ้รถใครมาเทียบ ใครว่าน้ำหนักวะ
บ้านหน่อยบ้านบ้าน
อ่าบ้านกู
บ้าน
บ้านกู
บ้านบ้านบ้านถ่ายสักหน่อย
บ้านกู อีเมีย สิบห้องสิบห้อง สิบเรียง ห้าสิบ ห้า
อันนี้สลองหน่อย
นี่ ไอ้ ปากเก็บ
เอาละครับเรามาจอดที่
สปีครับ
ที่
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่จบครับรายการนี้ยังไม่จบ
ซ่อมรถ ดึก เฮ้ยเพิ่งเอามัน
รายการนี้ยังไม่จบ สองชั่วโมงครับ